ปีหน้าเตรียมเงินไว้เลยขนาดสภาทองคำโลกชี้เป้า3กรณีทองคำจะทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในปี 2024 ครับ ต่อเนื่องกับเรื่องของทองคำกันเลยนะครับเพราะผมคิดว่าขณะนี้หลายคนกำลังมองแล้วนะครับว่า1มีเงินพอจะซื้อไหม หรือว่ามีเงินพอจะจำกัดจำเขี่ยซื้อนิดๆหน่อยๆไหมหรือเอาเข้าจริงๆบอกไม่ไหวแล้วทองมาขนาดนี้เหนื่อยใจแล้วตามไม่ทันนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำมีสิทธิ์ขึ้นถึงบาทละ 40,000 ในปีหน้าหรือไม่ตอบเลยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าถึงหรือไม่ถึงทองคำรูปพรรณบาทละ 40,000 บาทปีหน้าถึงหรือไม่ถึงถ้าคิดว่าถึงพิมพ์ถึงนะฮะถ้าคิดว่าไม่ถึงพิมพ์ไม่ถึงแล้วส่งมาเลยนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าสภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council WGC เนี่ยนะครับก็คือนายโจเซฟคาวาโทนีซึ่งเป็นนักกลยุทธ์ภูมิภาคอเมริกาเหนือของสภาทองคำโลกเนี่ยนะครับได้ออกมาเปิดมุมมองที่น่าสนใจ ว่าในปี 2024 หรือ 2567 เนี่ยนะฮะ ราคาทองคำจะเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ และนั่นหมายความว่าถ้ามุมมองเขาเป็นจริงก็จะทำให้ราคาทองคำของโลกใบนี้ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ถึง2ปีติดต่อกันแต่ทีนี้เขามองไปที่ปีหน้าเพราะว่าตอนนี้ปีนี้มาเหลืออีกแค่2สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับเหตุผลต้องมาดูครับเขาให้เอาไว้3กรณีนะฮะที่ราคาทองคำโลกจะปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์จะมีอยู่3รูปแบบแต่ละรูปแบบจะทำให้ราคาทองคำขึ้นหรือไม่ขึ้นขึ้นและไปสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับเรามาดูกันนะฮะเขาบอกกรณีที่1คืออย่างนี้ครับกรณีที่1อยู่ที่เศรษฐกิจอเมริกาเลยถ้าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงการเกิดภาวะถดถอยหรือ recession ได้นะครับหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐในปีหน้านี้นะครับไม่ได้แบบ หักปักหัวลงไปจนกระทั่งจาก 2% ไปเหลือ 0% อันนี้ถือว่าลงแรงนะฮะอันนี้คือกรณีแรกคือหลีกเลี่ยงไม่เกิดถดถอย และพอไม่เกิดถดถอยแล้วก็จริงนะฮะและ GDP ของเขาเนี่ยขยายตัวต่ำกว่าที่หลายค่ายเขาประเมินกันเอาไว้นะครับกรณีนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ราคาทองคำในปีหน้า อาจจะเสมอตัวกับปีนี้ เพราะว่าปีนี้เนี่ยนะฮะปีนี้ทองคำที่ขึ้นมาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะฮะมันได้จาก2ปัจจัยอะไรทราบไหมฮะ1ได้จากปัจจัยแทรกซ้อนคือการขัดแย้งทาง สงครามระหว่างประเทศอันนี้ขึ้นมาเป็นฐาน ต่อด้วยเรื่องของอะไรครับลงดอกเบี้ย พอลงดอกเบี้ยดอลลาร์ลงตัวเนี้ยเป็น2ปัจจัยที่หนุนราคาทองคำปีนี้ขึ้นมาแล้วก็กระแทกจุดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เรียบร้อยไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีแรกปีหน้าเศรษฐกิจอเมริกาไม่เข้าสู่ถดถอยแล้วก็ขยายตัวต่ำกว่าตัวเลขที่หลายสำนักคาดการณ์แต่ไม่ถึงขั้นหนักหรือว่าถดถอยแรงนี่นะครับทองคำเสมอตัวกับปีนี้ถ้าเสมอตัวกับปีนี้นั่นก็แสดงว่าเป็นราคาทองคำสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ไหมคำตอบคือมีสิทธิ์แต่จะบางๆเท่านั้นเองนะครับกรณีที่2อันนี้น่าสนใจนะครับ สภาทองคำโลกบอกว่ากรณีที่2เนี่ยถ้าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับชะลอตัวรุนแรงแล้วเกิดถดถอยอ้าวนะแล้วเกิดถดถอยแล้วปรากฏว่าที่สุดเนี่ยนะครับมีผลต่อการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ อันนี้แหละครับน่าสนใจนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะฮะเกิดมีความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะส่งผลให้ราคาทองคำขึ้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในปีหน้ากับกรณีที่2อย่างแน่นอนนะครับพอมาถึงกรณีที่3อันนี้เนี่ยนักวิเคราะห์จากสภาทองคำโลกบอกว่าก็คิดเอาไว้แต่มันไม่น่าเกิดเลยนะรู้บอกว่าทำไมก็ถึงไม่อยากให้มันเกิดกรณีที่3ที่ไม่ควรจะเกิดเลยคือกรณีที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับไม่เกิดภาวะชะลอตัว คือไม่ soft landing ก็ไม่เกิดนะฮะ recession ก็ไม่มีนะครับและปรากฏว่ากลับคล่องตัวยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของดอกเบี้ยที่สูงนะ ได้อีกต่างหากนี่นะครับนี่แหละครับ กรณีนี้เนี่ยนะฮะจะกลายเป็นสิ่งที่ก็เชื่อว่ามันไม่น่าเกิดเลยคือมีโอกาสเกิดเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับดังนั้น3กรณีที่สภาทองคำโลกบอกว่าหรือส่งซิกว่าปีหน้าราคาทองคำจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์เนี่ยนะครับเป็นปีที่2เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ1สภาวะเศรษฐกิจสหรัฐ ขอเรียกว่าชะลอตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยนี้นะครับลงต่อไปเรื่อยๆนะฮะและที่สำคัญตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ราคาทองคำที่ทุกคนคาดหวังกันเอาไว้มีสิทธิ์จะทำกำไรได้ต่อจากฐานที่สูงอยู่แล้วเป็นหรือมากน้อยแค่ไหนอันนี้ทุกท่านต้องคิดกันเองนะครับซึ่งปรากฏว่าทางด้านสภาทองคำโลกเนี่ยไม่ได้ให้ราคาสูงสุดเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นฟังมาถึงตรงนี้โอ้ท่านผู้ชมครับอกหักเลยสิครับไม่มีการบอกราคาเป้าหมายเลยใช่ไหมฮะไม่มีครับแม้แต่สภาทองคำโลกก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะฟันธงว่าทองคำที่จะสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในปีหน้านั้น ราคาเท่าไหร่แต่ปีนี้มันโผล่ไปแล้วนะฮะ 4 ธันวาคม 2,148 ดอลลาร์สหรัฐในเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับนี่คือ3กรณีที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามฟังข้อมูลข่าวสารซึ่งมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาเอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับ